โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้เด็กวัดพาเที่ยวเราจะไปเที่ยวกันที่ SeaWorld นี่นะครับ นี่คือบัตร SeaWorld นะครับ ผมได้บัตรรายปี ด้านหลังก็จะมีชื่อติดนี่เป็นบัตรรายปีนะครับ เราจะไปเที่ยวเท่าไหร่ก็ได้ในเวลา หนึ่ง ปี SeaWorld ซานดิเอโกเดี๋ยวพบกันครับนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง SeaWorld เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีชาว
นี่หนูเหรอ เนี่ยนี่ครูโอ๊ตนะครับ
สวัสดีครับ
หมอลำอันดับหนึ่งของภาคอีสานมาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เข้าใจถูกแล้วฮะ
เนี่ยเราเดินทางมาก็เจอกับเทสลานะครับนี่เทสลา
และสถานที่แรกที่เราจะไปชมคือโชว์ปลาโลมาหรือดอลฟิน เฮ้ย ดอลฟินนั่นเอง เต้นกับมนุษย์โชว์ซะเลยอะดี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 พอยัง อ่ะอ่ะเอาให้เปียกให้หมดเลย บุ่ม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 อ้าว ยังไม่พอใจเหรอ อันนี้แน่ อีกสักทีเป็นไง เอาให้จบงามๆ พอใจยังพวกมนุษย์
เมื่อกี้เราเช็คตารางแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็น pet show pet show pet show โชว์สัตว์ มีนกแมวหมู หมา เอ๊ะหรือว่าหมาอีกที่นึงวันนั้นเราไปมีมีหมาปะ
หมามันตอน
หมาหมาก็แยกเป็นหมาเลยใช่ไหม
หมามันตอน
อ๋อแสดงว่าเป็น pet show ไม่มีหมา หมาจะแยกเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นรอแล้วกัน
ถ้าขึ้นมานะ เดี๋ยวลงไปเอง บุ๋ม
ตอนนี้เราก็จะรอเล่นเขาเรียกอะไรเนี่ยชิงช้าสวิง ชิงช้าหมุนหมุนเนี่ยที่เรารอแย่งเด็กเล่นนะครับ <coughs> เหมือนเขาจะมาก่อนเรานะแต่เราจะไม่ขึ้นก่อน <laughs> ครับผมเดี๋ยวเราต่อคิวน่าจะเป็นรอบรอบต่อไปเราก็จะได้ขึ้นแล้ว เนี่ยพร้อมแล้วนะครับ จะออกตัวแล้วครับ ตอนนี้เรามาเอาเดิร์ฟก่อนแล้วเราเข้าไปเล่นเครื่องอื่น
ฉันคือนกแก้วมาคอ นกแก้วมาคอกลางปีกโชว์เอ้ย มาดูฉันอีกแล้ว กลับมาก็ยังอยู่ พอเราออกมาจากตรงนั้นเราก็ไปดูปลาฉลามกันต่อเลย
เราอยู่ด้านหน้าของ ปากปลาฉลาม มีคนทัชแล้วมันก็ร้องนะ มีคนมีคนจับมันละ แล้วก็มีเสียง
มากันแล้ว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  ต่อไปนะครับผมก็จะพาทุกๆคนไปดูน้องอุ๋งอุ๋งโชว์กันนะครับเดินต่อเข้าไปอีกนิดเดียวเองก็จะเห็นน้องอุ๋งอุ๋งโชว์ ไงบ้างไงบ้างอาหมุนอาหมุนอาหมุน ผมน่ารักไหมครับอุ๋งอุ๋ง ฮึบ อะตะเอ พวกเราคือฟลามิงโก้พวกมนุษย์มาดูเราด้วยแหละอุ้ยมีคนให้อาหารด้วย อุ๊ยอุ๊ยพี่ฉัดใจดีจังเลยให้อาหารเราด้วย เอาอาหารไปซะนี่แน่ ถึงเวลาหวาดเสียวของพวกเราแล้วอุ๊ยตื่นเต้น เอ้ยอย่าไปตายล่ะ สู่สุคตินะพี่จ๋า โอ้ยรอดมาได้ไงเนี่ย
เนี่ยเรากำลังจะขึ้นกระเช้าเพื่อชมวิวนะครับนี่กระเช้าเราจะขึ้นสามคน ดุก ชะเอมนะครับของเราคือ
วาเลนเทีย
นี่นะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าส่วนสูงของชะเอมจะถึงห้าสิบหกนิ้วหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็อยู่บนกระเช้าแล้วนะครับมองดูรอบๆเราจะเห็นถึงจุดที่ใช้แสดงด้วยนี่ดูดิมี stadium และชุดโชว์กลางน้ำแล้วก็มีที่จอดเรือได้ feel แบบเมืองนอกมากๆเลยนะต้องมาต้องมาที่นี่น่าชื่นชมมากโอ้โหได้ดูมุมแบบ surround สามร้อยหกสิบองศาอู้ลงแล้ว
เราก็ ได้ถึงเวลาสิ้นสุดเส้นทางการเดินทางทางกระเช้า
ชีวิต ได้เล่นกระเช้าเนี่ย
Goodbye ชน ชน
เหมือนรถไฟเหาะ
อ่าลงลง
ร้อนร้อนร้อนอยากกินน้ำแข็ง อ่ะเอาไปหนึ่งก้อน สองก้อน ผมด้วยสิครับ
ครับ ตอนนี้เราจะไปดูปลาวาฬเพชฌฆาตกัน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูโชว์ปลาวาฬเพชฌฆาต นี่หลังจากที่ลงไปชมอควาเรียมด้านล่างของ จุดแสดงโชว์ปลาวาฬเพชฌฆาตนะครับ สนุกมากเลยวันนี้ เหนื่อย นิดหน่อย แต่ก็สนุก
สวัสดีครับ ผมชื่อวานเพชรฆาต ผมน่ารักพอที่จะทำให้ทุกคนรักผมไหม โอ้ยโอ้ยจักรจี พอแล้วพอแล้วจักรจี ตอนนี้เราก็พบกับเพื่อนครูอาสาคณะซานฟรานซิสโก แล้วเราก็เล่นไม่เลิก แย่งเด็กเล่นเรื่อยๆ อะเชิบเชิบ เอาหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป ไม่อ้วกไม่หยุด ไม่อ้วกไม่หยุด ไหวไหมเนี่ยนัตตี้ อาการออกจนต้องดมยาเลยหรือ สุดท้ายนี้นะครับ ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากเลยนะครับ ไปเที่ยวกันแบบอบอุ่น สนุกสนาน อาจจะเมาเป็นหน่อยนะแม่นะ ไม่เป็นไรนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์บัตร SeaWorld รายปีสำหรับครูอาสานะครับ จากพี่ปัวพี่ออนและกลุ่มคนไทยในซานดิเอโกที่สนับสนุนครูอาสาทุกๆท่านเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณครูตุ้ยครูเล็ก พี่ฉัตรและ พระอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่นำครูอาสาจากซานฟรานซิสโกนะครับ มาพบกับครูอาสาทางตอนใต้หรือซานดิเอโกนั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากที่มีส่วนร่วมนะครับ ขอบคุณครับ